รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับไอ้มาสี่คนนะครับ เริ่มการแนะนำตัวคนแรกเลยนะครับ ผมชื่อนายมงคลฟูปั้นนะครับมห้าทับสามโรงเรียนวัดพระยาสุเรนบุญหญิงลำพูนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภตานิรันดร์ม ห้าทับสามเลขที่ สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราภาช่างภูมิห้าทับสามเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิรัญชนาศรีจากม ห้าทับสามเลขที่สิบแปดค่ะ
และเราก็มีสาระดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ กับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ กับเรื่อง
โปรเจกต์ไทย
เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ
สรุปการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ได้ว่า การเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นแนวโค้งสองมิติ ซึ่งแปลว่ามีความเร็วทั้งสองแกน แกน x และแกน y ตลอดการเคลื่อนที่ยกเว้นที่จุดสูงสุด จะมีความเร็วในแนวแกน x เท่านั้น หากเริ่มเคลื่อนที่ในแนวโปรเจกไทล์ด้วยความเร็วในทิศเฉียงขึ้น แรงโน้มถ่วงของโลกจะทำให้การเคลื่อนที่ของวัตถุ เปลี่ยนจากทิศเฉียงขึ้น กลายเป็นค่อยๆโค้งลง จึงเป็นการเคลื่อนที่แนวโค้งนั่นเองครับ